มาพอดีเลยมาพี่แม่ครองมาพี่จอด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 นับเคียงนับเคียงโอ้ยถือซงสีดีใจไหลแต่เดิมนี่เงยข่อยถึกเลยอี่แม่มาเร็วๆร็วมาบังีนู่นนี่ถือั้งบนทั้งล่างตีเหรเดี๋ยวนี้นี่โตนี่โตนี่ข่อยปากเจ้าซื้อมือเศร้านี่แม่แม่แม่นี่หลีตัวนี่แปดเท่แปดสี่โอ้ยลอยขึ้นละ แม่ควายสีเขียวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี่นี่นี่น้ำสารลายแดงเลือดฟ้าบีไอสตาร์ยาชิบานแอตตาเซนสบู่ยาไพชิงหลิงควายสิซื้อมาหาแกงแกงเลยน้ำเหมือนมาพันดวงนั่นบะเมน ซีเจ็ดหนึ่งสองสามซีเพ้นมาส่งหอดบ้านผู้ได้แม <c oughs> <c oughs> ด่ดีใจถือเลขเหมือนแรกงลังมาสิเลี้ยงแชบือเจ้าแม่ก็ดีใจน้องนกขึ้นกันดีใจมาได้แม่แต่ว่าแม่มีเรื่องอยุสองเรื่องสิบอกนกเรื่องหยังล่ะแม่เรื่องแ,แรงกกเรื่องลูกถือเลขนั่นละ <c oughs> นั่นแล้วพีเมื่อพีเพื่อ ดวงดีดวงดีดวงกันลังมาอุ้ย <c oughs> เลี้ยงที่สองล่ะ <c oughs> <c oughs> เลขงที่นกฝากซื้อ <c oughs> แม่บ่ได้ซื้อ บอทันไปซื bad. ้อบอทันคือมารมาบอแบดเบิร์ดพอดีแบดเบิร์ดเฮ้ยจะนุ่มแล้วซือบอลันอยไปซื้อไอเอแบบนี้เอนนี่แม้สิที่หังคืสิ่งในี่ cepat duduk